ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะไปให้อาหารนิกกี้ นี่ ให้แล้ว ก็มีอะไรหลายอย่างอยู่นะคะเดี๋ยวน่าแม่พีแม่ออฟก็น่าจะมีอยู่ ปะ เดี๋ยวเอาไปให้ก่อนก่อนที่จะไปจำปาดง ไม่รู้ว่า เข้าบ้านได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปหาแม่บ้านก่อน ไปนิกกี้แม่ปานมาแล้วโน่นคารวะแล้วชวนแม่ออฟมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะเอ้ย ดีใจใหญ่เลย เดี๋ยวโทรหาแม่พี่ให้เอากุญแจมาอยู่ อะไรคุณจะดีใจขนาดนั้น
เดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ย กินไหม เอาไก่มาฝาก นอนลงนอนลง
อย่าพึ่ง
นั่งลง
อย่าพึ่ง
เมื่อกี้คารวะเราใหญ่เลย
เออเพื่อนดีใจ
อ๋อแสดงว่า แม่บ้านเพิ่นมาให้ข้าวแล้วนู่นข้าวก็จะมีเยอะแยะ
เขาให้แล้วนะข้าวติดหน้าผากอยู่นะ
เอ อข้าวก็ยังติดหน้าผากอยู่แม่ออฟบอก
ข้าวติดหน้าผากเลยนิกกี้
เดี๋ยวให้แม่พีเปิดหรือแม่ออฟเปิดตัวเล็กๆนะ
เดี๋ยวเขาจึงย่อยเข้าไป
เออย้อยเข้าไปสิ
แล้วทุกเจ้าถือให้ค่อยข้างนอกเด้อ
เดี๋ยวก็วิ่งออกมาลิ่งเล่นเดี๋ยวอยากออกมาเที่ยวอีกเดี๋ยวให้มาเที่ยวจะพวกเราจะรีบไปธุระ
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเจอกันลูก
เดี๋ยวกลับมาเจอกันลูก
มีเพื่อนนิกกี้ชอบเพื่อน
ไป ชอบนะเห็นพวกเราดีใจใหญ่เลยแม่พี
เหรอ
อืม 68กับแกเลย
ตัวนี้บ่เฮ้ย
ไม่ใช่ มันเป็นลูกธรรมดานั่นละมั้งลูกหวานเนาะ
อันนั้นละนั่นละ มันเลยสองดอก
เอากินนี่แล้วกินสายสะ มาลูกมา ตรงนั้นที่นอนเดี๋ยวมันจะเปื้อน
มานี่ลูกมา นั่นแหละ
เออมามาเออเอากิน
กินก่อน
กินซะ โอ้เพิ่นก็เลือกอยู่นะเฮ้ย
เลือกกินชิ้นนะชิ้นนี้นะ ค่ะ
เลือกอาหารก่อนใช่ไหม
ใช่หาหยิบกินอาหาร
กินอาหาร
อาหาร
ก่อน
หมดก็เลิกกินข้าว
หมดพอแล้วยังกินข้าว เออเดี๋ยวพากลับจะเอากะละมังใหญ่มาให้เด้อ
นั่นแหละ
เอาให้มันใหญ่ๆเลย
เอาที่กับข้าว
พอดีมันมีหลุมได้อันนั้นอ้าวหัวเราบ่รู้บ่หึ เอ้ยคือมันแซ่บแท้เฮ้ย
เหลือดูแอดมินเอามาสองถังแล้วนะ
ให้แล้ว
เขาเพิ่งจะอิ่มไป
แอดหน่อยเอามาให้แล้วไง
แม่บ้านเอามาให้กินสองถังแล้ว
แม่บ้านหน่อยเอามาให้แล้ว
โอ้ เพิ่นให้แล้วก็เลย
แล้วไงเหลืออยู่เยอะแยะเลย
อิ่มแล้วมันก็ยังสิมากินอีก
เออหนูก็ไม่กินก็ได้ว่ากินตอนเที่ยงนิกกี้ เห็นก็กินเลยเนาะ
มันเลือกกินแต่ไก่
แต่มันเห็นพวกเรามันก็ดีใจนะแม่ออฟเนาะ
อ้าว
เลือกกินแต่ไก่แม่ออฟ
อื ปิ้งไก่แซ่บ
แซ่บหลายแซ่บหลายแล้ว
อือหือ กิน
มันเสียงมันเขียว
กบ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 เออดีนะใส่ข้าวมาน้อย
หมดแล้วไอ้ปานเอ้ยไก่
ไก่หมดใช่ไหม
ไก่หมดหากินแต่ไก่ไม่เอา
นี่ หาจังใดก็มันบ่มีแหละมันเบิด นี่มันก็กินข้าวได้บ่นี่
เดี๋ยวมันหิวมันจะกินข้าว
แล้วก็หากินน้ำเหรอ
น้ำอยู่คนซ่ามบ่เฮ้ยน้ำบ่รู้บ่เอาน้ำมันอันนั้นบ่เฮ้ย
มา
กินอยู่นะ
กินละเออ
เออเติมน้ำเลย
เติมเลยหลายอยู่ฮะเติมเพราะมันเต็มแล้วฮะยกมาปะ
เดี๋ยวต้องเอามาอีกเพราะว่ามันจะแห้ง
เฮ้ยให้ลุงมาปล่อยปลาเถอะหายกเจ้ากันจ้ามแล้วยกมาอยู่บ่ได้คู่ใหญ่ๆอยู่
แล้วอีอันนี้ก็พ่อ
เอาไว้ให้เพื่อนอาบไหม
เงินมามันหอนเลยเนาะ
เออเป็นให้เพื่อนอาบ ได้คู่อยู่บ่เดี๋ยวไปตัก
ไปแล้วได้เอาไปน้ำจะไปแล้ว น้ำจะไปแล้วคุณกินไม่ขันแล้วบัดนี้
กินในคันแล้วมันเนี่ยเขาอะไรให้ก็กินหมดมันนิกกี้เนาะช่าง
ถ้ามันก็เลี้ยงง่ายเลยเนาะ
เลี้ยงง่าย
อืม
เห็นเรามาก็ดีใจ
นิกกี้บ่เล่นอันนี้นะ
เออ
นิกกี้นะ
คนละอย่างเบิ่งนะ
อะไรคะอะไรคะอะไรคะหืมหืมหืมอย่ามาหอมเอาหอมกับ FC เลยหอมหน่อยหืมหืมอาบไปน้ำน่ะหอมจังเลยเฮ้ยอาบน้ำเหรอ
นี่แม่เขาอาบน้ำ
เออสงสัยเขาอาบน้ำให้เมื่อวานยังหอมจิ๋วเลยเนาะแม่ออฟหอมแม่ออฟหอม เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จับมือหน่อย
เอาขอบคุณครับแม่พีเร็ว
จับมือหน่อยจับมือครับ
เออ
ๆไปขอบคุณครับแม่พีเร็วๆเอาหางกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกขอบคุณครับเอาขอบคุณครับเร็วๆขอบคุณใหม่สิขอบคุณก็เป็นเด้อนิกกี้นะมันฉลาดเด้อเออ นั่งลง โปแล้วนั่น <laughs> โปแล้ว
ไปนอนทีนี้เนอะ
ไปนอน
กิแล้วก็ไปนอน
ตักน้ำเชื่อนี่ไว้เนาะได้คู่อยู่บ่
หาเอานี่นะ
ว่าเออปะ
จับมือจับมือ
เอาน้ำมาให้นิกกี้อาบ
เต็มแล้วอาบแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
อาบแล้วนี่ โอ้ยมันเห็นเพื่อน
เจอเพื่อนเก่า
โอ้
เอออุ๊ยกระดิกหางใส่กันเฉยเลย
โอ้ย
เอาเขารู้จักกันเนาะ
เพื่อนเก่านั่นแหละ แต่ก่อนเคยอยู่ด้วยกันนี่ไอ้เป๋นี่ ไอ้เป๋มาแล้ว
ปีก็มา
โอ้โห นิกกี้เจอเพื่อนแล้ว
เจอเพื่อนเก่าแล้ว
ไม่เป็นไรเราเพื่อนก็อิสระ
เขาก็ถามไถ่กันไง
อย่าไปเยี่ยม
เป็นไงบ้างเอ้ยไอ้เป๋
เอ อ
ไอ้นะคอลัมน์แต่ก่อนนะ
โอ้ ย
คอลัมน์
ไอ้เป๋เอ้ยนะ
เขาจะมีชื่อใช่ไหม
คอลัมน์
ใช่
โอ้ มาแล้วเพลง
โอ้
โอ้เสียงแต่เราก็พูดโอ้
ไม่เป็นไรพูด เราก็พูดกบเอา
พี่สมบัติเนาะอันนั้นน่ะ
เนาะไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้พี่สมบัติบ่
แม่นอ้อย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 เพิ่นมา
โอ้
บ่
ย
ขายซื้อของ
ไปซื้อมะขามแล้วซื้อมะขามซื้อยาง
ซื้อยางด้วยซื้อยางมะขามมะขามปิดแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้เพิ่นจะเป็นเท่าแก่ เพิ่นจะเป็นเท่าแก่ซื้อไอซื้อยางแล้วนะ
เป๋ไปแล้วนิกกี้
อ่ะไปแล้ว
เป๋ไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเราก็ย่อยๆออกไปข้างนอกแล้วบัดนี้นะ
เออนั่นแหละ
เราต้องทยอยออกนะ
แม่ออฟน่ะหลังสุด
แมน
ไปไป
โอเค
มาเดี๋ยวค่อยอยู่กันก่อน
เออ
นะไปเพื่อนไปเล่นโน่นไป
มาลูกมา มานิกกี้มาลูกมามาทางนี้มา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 ทางนี้
เอ อ
เดี๋ยวเราค่อยออกไปสองคน
เดี๋ยวเอาไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาไปเดินเล่นเนาะ
เฮ้ย ดูมันไม่ยอมนะดูดู
แม่ออฟเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาไปเดินเล่น
อ๋อ มันไม่ยอมนะดูดูดู
เดี๋ยวเราต้องทำแบบนี้มา
ดูดู เออเอาเต้นรำกัน
เออ เต้นรำเออ
โอ้เฮ้ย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 
เต้นรำ
มาเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันนี่ก่อน
เออ เต้นรำเลย
ไล่เพิ่นก็พับโดงเลยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวคำพูนพดไหว ก็รออยู่นี่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้พาออกไปเดินเล่นข้างนอก
แล้วเราก็มาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเล่นนะนิกกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
รอแม่อยู่นี่เด้อ
ใช่
ยังไม่ถึง8เต้น
อืม เออ หานอนแล้ว
เอาไปยื่นให้ฉันหน่อยนี่
หืม
กดให้ฉันหน่อย
นี่บอก
แมน
อืม
โอ้คนอยากออกมา
เอาละ
เดี๋ยวค่อยไปเล่นกัน
โอเคค่ะ ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่เนาะนิกกี้ พรุ่งนี้ค่อยไปเล่น
จะออกได้